เปิดมากะ เห็นหมอพี่น้อง แกงไก่พี่น้อง แกงไก่ใส่ปีพี่น้องไหม หลังจากที่เขาไปหาหมอมาพี่น้อง สาวการ์ตูนแกงไก่ ให้กินพี่น้องไหม กราบสบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสุขูสุคนพอๆกันคือเก่าพี่น้องกับส่องบ่าวภูไท นี่ปีพี่น้องโอ้ลูกชายก็เล่นอยู่พยังเล่นอยู่คำบ่นอนเว้นเลย เล่นรถน้อยพี่น้องเอ้ย รถพ่อก็เลยใหญ่ไปพุ่น รถห้าง ลูกชายเล่นอยู่หมองนี้ จังไดอาบน้ำนะครับเด้อ ฮ้อนแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่หนาวปีนี้มีแต่ฮ้อน บ่ยอมหนาวอีกเอาเจ้าปีลงไปใส่ก่อนพี่น้อง ปีใส่ก่อนนี่ปีพี่น้อง แต่ได้ใส่เครื่องปรุงหรอกพี่น้อง มันก็คั่วแล้วซักตูนคั่วแล้ว แซ่บแน่นอนพี่น้องแกงไก่ใส่ปีไก่มันจั่วๆเลยพี่น้อง ไก่ก็ได้กินข้าวไหม้ คนก็ได้กินข้าวเก่าพี่น้องเลย
ปีหัวหน่อยไก่กับตัวหน่อย
ตอนนี้ใส่สิบสองปีแล้วพี่น้อง
ตัวน้อย
ใส่สิบสองเดือนแล้วพี่น้อง สิบสองเดือนบ่ปีสิบสองเดือนบ่ ก็ได้เสืองามแท้บ่เนี่ย เสือยังวันนี้ห่อยังวัน
แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
ตัวภาษา
วุ่นวายน้ำยี่ห้อมีให้ใส่แต่ใส่ด้วยเนาะพี่น้อง
พี่น้องยังไม่เห็นหน้าจักเดียวกันแต่มา
เหมือนกระยา เหมือนเดิม
โอ้ จนเต็มหม้ออัญญาอยู่
หมอน้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลงใกล้ๆพี่น้องสัดๆ แกงไก่ แบบน้ำใสได้พี่น้องเอ้ย
ใส่ อ้าวแกงบ่แม่นอ้อมเหรอ
บอก อ๋อ
แต่ว่าแกงไก่ใส่ปีแล้วมันแล่ใช่ไหม
แกง
ถ้าคนทำเป็นมันก็จะประมาณนี้เห็นไหม
เอาเกลือใส่
อืม
เอาเกลือก็ใส่กับข้าวบางคนแหละก็ต่อจะได้เขาจะบอกเกลือใส่ เกลือใส่แล้วคั้นน้ำมันออก
ปลาแดกเข้ากับปลาแดกต้มซุปพี่น้อง
ปลาแดกตวงพี่น้อง
ต้มเอง
ใส่ปลาแดกตวง
เฮ้ยอย่าโส พอเนาะมันสิเหม็น
โอ้ใส่ลายเป็นขี้ไก่นวดพี่น้องใส่ใส่ปลาแดกลายนั้นบริเชฟเลยมันออกเมนขี้คือขี้ไก่นะพี่น้อง
ว่าอะไรก็ได้ว่าบ่เป็นตาอยากแท้
เสียบแน่นอนพี่น้อง
เทน้ำอีก
ไปอาหารดีวันนี้น้องแกงไก่หน้าซ้ำมันแซ่บสุดยอดเลยพี่น้องไก่กินข้าวไหม้ซ้ำหอมห่วยๆนะ
ไปบ้าน สิได้ใช้น้ำอีกอยู่เนาะนี่แกงอืมบ่ได้จังใส่
น้ำหน่อยเนาะ
สิลูกไปสายลูกละเฮ้อ โอ้ปลาแดกกระเบิดแป้งนัวกระเบิด
ยังสองยังโลหนึ่งคือ
ยังลูกครึ่ง บ่ใส่ร้ายพี่น้อง แกงไก่
นี่ใส่ผัก ผักยอดตูพี่น้อง ผักยอดตูพี่น้อง นางตู แต่ว่าโอ้ตะกูดอะไรใบไว้นี่
บูดกับหอมได้ซื้อว่าตู้แล้วมันหอมโลด
แมนอยู่
จะกูดจะแห้งจะแห้งจะเหี่ยวกี่ปีก็ยังอร่อย เบิ่งรถอยู่ใช่ลูก ว้ายมีท่ามเบิ่งรถลายตาดูดออกมานี่
เห็นมาตาจะตูบลูก
อืม
ลูกชายก็อยากเบิ่งรถ
ห้ามเบิ่งรถลาย
เบิ่งจังได้โทรศัพท์เครื่องเดียวสิเบิ่งได้
ถ่ายคลิปก่อนลูก
แม่นหอย
ห้ามบ่อยากถ่ายคลิปบ่
โอ้
โห
เราโซ่เลยพี่น้อยเราจะเบิ่งรถ
หัวยังนี่หัวยังเนี่ย หึ
หัวยังน่ะคือหัวยัง
หัวยังนี่บอกมันดู
แม่นบ่หัว
หัวยัง
หัวจิงไข่นะแม่นอยู่
อย่าเด้ออย่าจับเด้อไปสิ
บ้านพ่อนะ บ้านพ่อนะก็เบิ่นหัวจิงไข่นี่ หัวยัง หัวชักเสือ
หัวยังกระยาระบาดกับหัวฉันใส่นะครับเนาะ
หัวชักเสือบ้านพ่อ บ้านผู้ไทยหัวชักเสือบ้านผู้ลาวหัวจิงไข่ มักพริกกับบ้านบ้านพ่อน้ำโฮมมาเตียว บ้านเจ้าก็หัวมักพริก
บ้านคอยก็คือบ้านคอยนะครับเนาะ เอาอันไหนลูก เฮ้อ หืม
อาการไปหาหมอกะ ตรวจก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เหมือนเดิมแต่รักษาไม่หาย
หิน เหมือนเดิมแต่รักษาไม้หินปูนพี่น้องหินปูน ก็กำลังหินปูน
โอ้จากเอายังมาลักสิลังแม่
แต่ว่า มาไขลังอักเสบพี่น้อง
อย่างมาใช่ไหมปืน
กำลังไม้ขลังได้บ่พี่น้อง หาจุดทานหมอประมาณหาจุดเป็น
เฮ็ดเวียกนักเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกนักเพิ่นไปเฮ็ดเวียกนักยกเขาจนจะตาย
อักเสบ ง่าย คนกรรมกรชาวนาเนาะเฮ็ดจังไดหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้อง
เฮ็ดเกินตะคอง แต่เฮ็ดเกินตะคองเนาะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกนักแต่ใดก็ยังเฮ็ด
เพิ่นบ่เห็นเวียกหนักพี่น้องแต่ว่าเฮาไป
ไปหาหมออยู่ไสเพิ่นก็ยังบอกอยู่อย่าเฮ็ดเวียกนักเด้ออย่าเฮ็ดเวียกนักเด้อก็ยังเฮ็ด เกี่ยวเขาแล้วเกือบตายพี่น้องเอ้ย
ยกเข่า เกี่ยวเข่ามานะเกือบตายยกเข่าร้อยศอบ
มากกะลูกก็บ่ได้
ร้อยศอบ อ๋อลูกก็จนบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเกินตะคอง มาเฮือนตื่นมื้อเช้าลูกก็บ่ได้
มากำลังอักเสบเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นเตือนอยู่แล้วว่าอย่าเฮ็ดนักเด้อแต่ใดมา
หาบ่อนเกือบตายเฮ้ หมอเพิ่นก็เตือนอยู่พี่น้อง
จึงจึงจึง
บ่ให้บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักเพิ่นว่าแต่เฮาก็เฮ็ดจังไดล่ะ ชาวนาเนาะ แต่ว่าอยากตายมารอดรอดลมรอดตายมา
เกี่ยวข้าวปีนี้ห้าหมอสองเทื่อโพดโพ
เสียเงินหลาย พันบาทเลยพี่น้องเอ้ยหาสองเถื่อ
ถ้าเขาตัดเองก็
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงไก่ใส่ปีเก็บแกงหอยพี่น้อง
นั่งลงแม่แกงป้อนตับนี่ตับลูกชาย
อันนี้ตับ ของลูกชายพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมากันพี่น้องข้าวแรงมากันพี่น้อง
โอ้ย
ก็เปิดกล้องสบายดีเด้อตู้
สบายดีลูก
สบายดีดู
กินข้าวกับแกงไก่ได้พี่น้องเอาปิ้นไปใช่หรอ
เจียวแท้คนหน่อย
เฮ็ดเจียวก็บ่ได้ใส่อิหยัง
จ้ามันสิมักบ่อยากกินแจ่วมื้อนี้บ่อยากกินแจ่วเฮ้ย
อืม
แกงไก่สิกินแจ่วนะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่ เออใช่มั้ง
โพดโพดนะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงกันพี่น้อง
หายหน้าหายตา
ในรอบสองเดือนพี่น้องเลย
ให้หน้าให้ตานี่อ่าถูกมันเข่า
เจ้ากินแล้วค่ะยาหักก่อนคือเจ้าหน้าที่นะ
เออจะกินก้อนคนลืมไปกินยาก่อนไปห้ายาไปอยู่ใช้โน่ก่อน ไปไว้ทางไหนวะ
เอายามาเพิ่นให้กินก่อนเจ้าหน้าที่พี่น้อง
มันอยู่ในใช่ก่อน
คือบ่ได้กินข้าวแล้วบาดนี้
ทงทงเสือไปเนาะ ออกแล้วก็ไปทงเสือไปแล้ว
เราบ่ซักคำใจเด้อ
พี่พี่พี่ นี่แม่นละ
กินนี่ก่อนนะซ้อมไหมลูก
เพื่อนเลย เพื่อนให้กินยาก่อนพี่น้องไหมไปหาหมอมานะ
บ่ใส่ใจ
บอกขยาแล้วก็ได้อยู่ผมก็ลืมว่ามันแบนมันลืมไหน
กินหนัง
กินยาก่อนเพื่อนให้กินยาก่อน
กินยาก่อนอาหาร
หลังอาหารในเช้านาทีจังนี่ตัวนี้เนาะผม
ก็อ่านสิมาถามก่อนยัง
มึงพอก่อน
เพิ่นเขียนให้อ่ะเบิ่งก็กินน้ำอ่ะปากแค่น้ำอ่าน
ก่อนอาหารได้เนาะไม่ไรก่อนอาหารเนาะ
อืม
สองเม็ดบอก
บ่ใช่ค่ะ บ่ใช่เขา
เอ่อ หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
ใช่เลย
ก่อนอาหารหนึ่งเม็ดเช้าแรง ไม่ไรหนึ่งเม็ดเนาะ
หนึ่ง
หนึ่งเม็ดเช้านาทีพี่น้องกินยานะ
บ่ใช่
กินยาเช้า
แทนที่
บ่ใช่
นาที
ข่อยเฮ็ด
จ้า
จังกินข้าววะเนี่ย
ฮะฮะ
อืมถ้ากินยาก็ต้อง
แทนที่ข่อยเฮ็ดแนวกินก็กินเลยจ้ะ
เอาลายลายเนี่ย
บอกคนลืม
นี่แล้วเอากินเองค่ะ
บอกอด อดได้อยู่แล้วกินเป็นยังกินแล้วนะอดได้อยู่
เออมันก็อดได้อยู่แล้วนะพี่น้องเนาะมันจะกินพร้อมหน้าพร้อมตานี่แล้ว
ตาก้อนนะลูกชายกับแม่ละ
บริถาไผย่อมาเลย
มา
อืม
ขำน้อยแค่
ต้องเรียกตามขั้นตอนเนาะ
ขำลง
มันจังมันจังเศร้าไว้เถอะนะ ตามมันถูกถูกสิเศร้า
ขำไม่
คำน้อยคำลงคำใหญ่บนในกว่าว่าผู้ไทยอย่ามากินได้
ไว้ อะไรโอ้ตากระตุนให้เนาะ เอาสิให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งยา
บ่แม่นว่าหายดอกย่านบ่ดีดอกเที่ยวไปหาแต่หมออยู่เลยเลย
บ่บ่กินอันนี้ใครสิกินเนาะ ยาบ่หลายดอกพี่น้องยา สามอย่างดอก อย่างละเม็ดแต่ว่าตัวนี้ ก่อนอาหารสามนาทีจะได้กินอาหารแล้วแต่สามนาทีก่อนพี่น้องจะกินยานะ ผลตรวจ อ่า หมูดอกพวก
เออก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเนาะ
งานภาษาบ่เป็น รู้ไหม
บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ดอกเฮาบ่ได้เรียนหมอ
แต่แต่ทำมาเรียนมอหมู่ดอกพี่น้อง มีแต่เพิ่นบอกว่า เป็นหินปูนหน่อยนึง แล้วก็
อยากวงรถ
หมากไข่ล้างอักเสบพี่น้อง
กินข้าว
ห้าจุด
อยากวงรถ
ก็เริ่มก็เริ่มเริ่มเป็นนะมันก็เลยเจ็บนะพี่น้อง นี่ครับ
อยากวงรถ
มองนี่แหละพี่น้อง
ลูกชายก็อยากเบิ่งรถ
ลูกชายก็ยังเบิ่งรถพี่น้องเอ้ยพี่น้องจะให้ลูกชายเบิ่งรถก่อนต่อลูกชายกัน ยากโทรศัพท์พ่ออยู่ ถ่ายคลิปก็ยากเลยนี่นี่สิ
กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าเนาะ
ที่เก่ากินได้หมดเลยเด้อ เนาะ
ถ้ากระดูกก็สิตายคือกันแหละไข่ขึ้นนี่แล้วไข่ท้อง
ไข่กันพี่น้องเอ้ยตั้งตุนกับไข่กัน มีแต่คนเจ็บคนปวด เศร้าได้จึงจะไปกรุงเทพกรุงไทยได้พี่น้องเอ้ยเจ็บ
ไข่มันบ่ขาดแต่เกี่ยวเขา
เศร้าจะไปกรุงเทพเพื่อกันนี่ เป็นหนี้เป็นสินหลาย อยู่นั่นกัน โอ้ลูกชายป้าเท่ากินให้พี่ปลาลุงมือลูกตับนะ
กิน กินดู
แซ่บลูกห้ามแซ่บอยู่ลูกฮะ หาเธอแซ่บคน
อ่าเอาเข่าใส่สิลูกละ
อาศัยลงไรโอ
ใช้ข้าว้นะลูกคนเก่ง
ตัว เก่งเลย เอาบอกไปนั่งใกล้ผ้าขาวแล้วพี่น้องเขาอยากอยากเขาอยาก อดไปก่อนสามนาทีผม
อ๋อเหมือนอะไรร้ายที่เขา เบิ่งลูกไส้นะลูกกัดที่ลูกไส้แล้วพี่น้อง
คำโตโตบอก ย่อว่าเขาบ่ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะอยากหายกันนะพี่น้องเนาะสามนาทีก่อนบ่ล่ะเป็นหยังคือสามนาที ลืมกินยาพี่น้องก็ให้กินยาก่อน สามนาทีจะกินข้าวมื้อนี่ก็ ว่ากินข้าวตื่นมาก็กินแล้วยานะ เนาะ ตื่นมาหกโมงกินยาโลดจะไหนกินข้าวเช้าลืม ยาเลยตื่นมา
มันยังเพื่อเสียข้าวทุกไม่กินทุก
อ่าก็หกโมงแล้ว หกโมงครึ่งบ่ หกโมงครึ่งจะกินยา
เอาเข้าให้
อืม
โอ้ลูกชาย
ถามเอา
ป๊าดเราบ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้องบ่กินโดนมาละเฮิงอะไรเป็นเท่าได้เดือนแล้วตับนี่ไก่
ตลาดน้อยก็มากเลย
ไก่เจ้าของก็บ่มีอีกไก่ป้าอีกเที่ยงกินไก่ป้าอีกมื้อนี้ โพดโพลูกชาย
นี่เอาน้อย
หอมหอยใส่อะไร
หม้อ
แม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักอิหยังบัดนี้
พัก มาพักมาแพงยังจ้ะ
หมักผักผัดใส่หอยพี่น้องวัดปีผัดใส่ไก่พิษเลย
เอาแนวมัน
บ่เนี่ยมันบ่
อืม กินใส่ไก่ได้ไหม
หอยใส่ผักกับแมวมันดิบ่
จักแนวบ่แนวแกงใส่ได้เบิดเช้ากระตุน เดี๋ยวนั่นน่ะจะลูกอ่านได้ข่าวนะ โอ้ยคือกินได้แท้เอาเนี่ยเอา
กินลายอ้างจ้าอ้างสลึง
เอา เอาข่าวเนี่ย
สลึงลูกชายกินลายเลยพี่น้องคำใหญ่ๆเลย เมื่อแล้วว่าตับนะ
เอาไปไป
อ๋อ
เดี๋ยวหมูเบิดละ
พะโล้แท้กินพะโล้แท้ตับนะตับใหญ่พะโล้แท้คนผู้ป้าคำกับคำใหญ่
สามคำตับสามคำ
อ๋อ
บางคนเพิ่นว่า แกงไก่ใส่ปีแล้วมันแหละ มันแหละตรงไหนพี่น้องแน่มึงดู
ขาวจนพูนอยู่
เอาถึงพื้นอยู่ แต่ถ้ามีวิธีเฮ็ด
ให้ฟู
ไม่ได้ซับปีแล้วไปทิ้งลงรถมันแหละแท้
ไปลูกไปหาแม่ไปหาแม่ไป ไปไหมพ่อสิพ่อจะปิดกล้องแล้วไป
ปึ๊บปั๊บ
พ่อปิดคลิปแล้วไปไหมไป
ปึ๊บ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 มา
สบายดีเด้อมาเนี่ย
ป้าเต็มปาก ทั้งตับทั้งอีหยัง
ทุยาทุยาก่อนทุยาไว้
ทั้งหัวใจ
นั่งลงพอพอเห็นนั่งลง เอาก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพอกันกินนะสบายดีพี่น้อง งามมันเลยลูกชายข่อย